สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับงานทะเบียนครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งงานทะเบียนครอบครัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ใกล้ตัวกับทุกๆท่านมากเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับเอกสารประกอบการจดทะเบียนการหย่ากันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เราเคยแนะนำเกี่ยวกับเอกสารประกอบการจดสมรสไปแล้วนะคะจำนวน 2 คลิปค่ะ เรามาพูดคุยเกี่ยวกับงานทะเบียนการหย่ากันเลยดีกว่านะคะ การหย่านะคะจะมีอยู่หลายวิธีนะคะ ก็จะมีหย่าโดยคำสั่งศาล 2. หย่าโดยสมัครใจและความยินยอมของทั้งคู่นะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะเราจะพูดคุยเกี่ยวกับการหย่าโดยความยินยอมและสมัครใจของทั้งคู่ค่ะ การหย่าโดยความยินยอมและสมัครใจของทั้งคู่นะคะ คู่หย่านะคะจะต้องไปจดทะเบียนการหย่าที่สำนักทะเบียนอำเภอนะคะ และหลักฐานประกอบการจดทะเบียนการหย่าโดยความยินยอมและสมัครใจนะคะ 1. ค่ะ ใบสำคัญการสมรสฉบับจริงจำนวน 2 ฉบับ หากใบสำคัญการสมรสสูญหายนะคะ ให้ไปลงบันทึกประจำวัน และให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ระบุในใบบันทึกประจำวันด้วยนะคะ ว่าหายจำนวนกี่ฉบับ เช่นหาย 2 ฉบับ ให้ระบุลงในบันทึกประจำวันด้วยนะคะ ว่าหายจำนวน 2 ฉบับนะคะ แล้วนำใบบันทึกประจำวันฉบับนั้นนะคะ ไปจดทะเบียนการหย่าได้ทุกสำนักทะเบียนอำเภอค่ะ 2. ค่ะ บัตรประจำตัวประชาชนของคู่หย่าใช้ตัวจริงนะคะ 3. ค่ะ พยานบุคคลอายุ 20 ปีขึ้นไปจำนวน 2 ท่าน พร้อมบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ 4. ค่ะ หากคู่หย่ามีบุตรร่วมกัน หรือเคยเปลี่ยนชื่อตัวชื่อสกุล ให้นำใบสูติบัตรบุตร ใบเปลี่ยนชื่อตัวชื่อสกุล ไปประกอบการจดทะเบียนการหย่าด้วยค่ะ ท่านสามารถไปจดทะเบียนการหย่าได้ทุกสำนักทะเบียนอำเภอนะคะ ข้อแนะนำเพิ่มเติมค่ะ คู่หย่าฝ่ายหญิง หากขณะที่หย่านะคะ ท่านใช้ชื่อสกุลของฝ่ายชายอยู่นะคะ ท่านไปหย่าได้ทุกสำนักทะเบียนอำเภอค่ะ แต่ว่าจะต้องกลับไปแก้ไขข้อมูลชื่อสกุล ตามภูมิลำเนาหรือทะเบียนบ้านของท่านเท่านั้นนะคะ เมื่อแก้ไขข้อมูลชื่อสกุลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทำบัตรประจำตัวประชาชนใหม่ค่ะ เท่านี้นะคะ ข้อมูลของท่านก็จะเป็นปัจจุบันค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราหวังไว้เป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราขอจบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ